สวัสดีจ้า นี่แหละค่ะทุกคนเนี่ยมาสิพากันไปพูแล้วหาป่าแล้วบาดนี้ หาป่าเมื่อกกเมื่อก้อยกันทุกคนเอ๋ย
ปลา
พอได้อยากได้กิน
เออ
พี่น้องมาจากไก่มากเบิ่งมา
เลยมาแตะไกลแล้ว
มาจากไก่
มาแตะบึงการหมดเลยนี่
มาจากบึงกาฬจ้า
อืมมาหาปลากินเนี่ยหากับข้าวกับน้ำเนี่ย
เออหาปลากิน
เออเฮ็ดคอนเทนต์นี่ก็สิเก่งแล้วเรา
<laughs>
ไปเบิ่งส่องเราหยังส่องหยังส่องหยังก็ส่องหยัง
ย่าตาพาม่วน แล้วก็ปู่แหลม
โอน เออหน้าตาพาม่วน
ย่าตาอีพี่สอง
อ่า ปลาปลาปลาไปเบิ่งเสี้ยนนี่บ้านแห
ไปตามกันไปเลย
เออ
ยูทูบ
ไปหาพ่อพญาพุ่น
<laughs>
ที่สิบอกไปหาพ่อพญาพุ่น
เออนี่แหล้ว YouTube เนาะ
ยูทูบชาแนลเป็น เออ ไทยทอดสด
บอยคันเจ้าสั่งไว้แต่เมื่อวานมันก็มากันได้ไปอันนี้มาปึ๊บ
เออบ่ฮู้แล้วมื้อวานก็ ไทยทอดสด
อันเบอร์ก็มีเจ้าก็บ่โทรมา
บ่เพิ่นมาฮอดมื้อวานนี่แหม
บ่
เพิ่นมาฮอดมื้อวานนี่ก็ มื้อวานก็เลยพากันนั่นไป
อ๋ออันนี้แห่ด่างนึงนะ
นั่นรถบักบุญมาแล้วนั่นนะพี่อ้ายเฮีย บ่บ่บ่ เอาเดี๋ยวจะเฝ้าเถอะ
เอากระสอบนี่เด้ต้นไว้กัน
ได้กันมันบ่
มานั่นเขาจะมาหาหอย
ตามไปค่ะทุกคน
อื่นให้เขาอัน
ตามไปหาปลา เบิ่งหอยกัน คุณแหละ
ลูกสาวไปไสก็ไป ไปโรงเรียนบ่ ฮะ
<laughs> ก็คันแต่ตอนนี้ก็บ่เอาอันนั้นก็มันก็ได้หลาย
ไม่คือนะ
เวลากลับนี่เพื่ออันจะถึงนู่น จะ
แจ้งคนแล้วกันไปกันขึ้น
ป้าตัว
ตอนเช้าก็มืดก็มืดคนแล้ว
ได้ยินแต่ชื่อนะบึงกาฬบ่เคยได้ไปจักเทื่อ
ฟังโค้งหมดละ
ว้า <laughs>
สุดทางพุ่นละ
บึงกาฬมันไปทางใดไปทางหนองคายไหม
ไปทางเดียวกันนะมันแยก
ทางเดียวกันล่ะแต่มันไปแยกกัน
อ๋อ
อุดรแยกอุดร
โอ้ไปแยกทางอุดร
นี่แหละเออ นั่นนะอยู่ในป่ากลางไปมาทางคุณโอ้หัน เว้ยนี่ห้อยเขาลากลงไป เขาผูกไปงานพุ่นเขาเอาไปกินไปพุ่นเขาได้ว่าโอ้ พุ่นมาหาอย่างนอกวะ เออเอาเอาเอาพวกแกก่อน ป่ากลาง
นี่แหละมาว่านป่าทุกคน
ลากพุ่น เขาไปซอกนั่นแหละแต่ว่าพุ่นเด้มุมพอทางพุ่นละไปมัน
พากันว่านป่าใน คลองเรานี่แหละ
มุมบ่ที่เขาเฮ็ดพุ่น อ่า
ป่าหมดเทพ
บอกบุญไปพุ่นละ
น้ำแห้งแต่มันกำลังขึ้นแล้ว
เออ
น้ำกำลังขึ้น เหือหาย <laughs>
มันอยู่ในป่าโกงกลางบ่ล่ะเอ้ยอยู่ในป่านั่นแต่ว่าเดี๋ยวเห็นอยู่ดอกเดี๋ยวเพิ่นเลยเลยเดี๋ยว แล้วไปเห็นจักแล้วยังไปเอาไปเลย เดี๋ยวเห็นห้วยอยู่ได้บ่ ฮะ อยู่ได้บ่ อ๋อส่วนอยู่ทางนอกแต่ว่านั่นอยู่ในเข้าไป อยู่ในซอยนั่นเหรอ เออในซอยนั่น โอ้จ้า แต่ว่าพุ่นละ คนนี่มันฝนตกเหรอ ทางทางบ่อพุ่น อยู่ทางบ่อพุ่น เอานี่แหละ เออนั่นแหละ
เออ ติดอยู่ดิถ้ามันเป็นหมู่มันก็ได้เยอะอยู่นะ
เป็นโมเด้
อืม
วันนี้ไปเอาแหอีกเยอะมา
หาไว้สั่น
ซื้อยังได้ซื้อว่าใช้เงินเขา
<laughs>
ร่องมันก็ฟันน่ะเล่นที่นา
เออ
อันนี้แหละน้ำคลองคนน้ำคลอง หาปูหาปลาเวลาดักปูเราจะหาปลากันในนี่แหละ ดักรอบได้อะไร มีตอนนี้ปูใบไม้กำลังขึ้น แต่มันไม่ค่อยโต
โอ้ โอ้
โตแค่โปมือกินก้อย
อืม
อีกจักพักมันสิโต
อืม
เดี๋ยวก็ได้กิน โอ้ยรู้จักอันนั้นเจ้าก็บ่โทรบอกอันลุงดิโทรให้อันเราเข้ามา
เออ
มาหา
อืม
ติดต่อแต่อันนั้นคุณแล้ว
แล้วเพื่อนก็มากันนั่งก็คุยกันนั่งคุยกันในหันละ
อืม <laughs>
ว่ามื้ออื่นสิพาไปอั่นเขาไปหาหอยแถวคลองแคน อ่ะ
มองเนี่ยเอามา
มาแต่หึงเคยมาอยู่ติเดี๋ยวนี้
มาแล้วเนาะ
แต่เราก็ว่าบ่เคยมา
บรรยากาศ
บรรยากาศดีเด้อมื้อ
ดีดีครึมๆลูกหลานครึ้ม
บรรยากาศ
คล้ายๆคือฝนจะตก
บรรยากาศครึ้มคือฝนสิตกพายุเข้า
อืม อืม พายุเข้า
เจ้าเจ้าเลี้ยงกุ้งมาบ้านต่อไป
เออเซาเลี้ยงกุ้งแล้ว เพิ่นจีอันนั้นเอาทุเรียนมาลงเลยทีเนี้ยลงหมดเลย
ผมบอก
อันนี้ก็สิเอาน้ำออก อันนั้นแล้วก็ เฮ็ดใหม่ละลายแล้วก็สิเฮ็ด บ่อพักน้ำเลยตรงเนี้ย ไปพุ่นแหละ
เอามาใส่ถุง
<laughs> ไปจัดเลย <laughs> มีทั้งกุ้งเขาว่า <laughs> ว้าวระวังระวังระวัง <laughs> ระวังระวัง เอาเอาเอา เอาลงไป <laughs> ปวดกำลังปิดฝาอยู่ เดี๋ยวนี้บ่เลิกปานใด ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นกำลังขึ้นกระท่วมหัวหมดแหละ
บ้านละกันคนละคลอง
อืม อืม หากินง่ายอยู่ช่วงน้ำลงน่ะ
กินง่ายเนาะ
อืม ในป่าจากตรงนู้นก็ที่อันเดินน่ะก็กรีดได้แล้วหอยน่ะ
โอ้ โอ้
มี นั่นแหละ
เด้เขาหาอยู่มันเคยหามันว่ามันเคยหา
อืม ใช่ก็กรีดตามตามนี่แหละ ตามป่าจกป่าจากนี่แหละ
เออ เอาพ่นน่ะมันขึ้นตะลิ
อืม
มันขึ้นอยู่กลางมันน่ะ
นั่นน่ะแหละบอนกวดอยู่น่ะ
เออ
อืม
ไปจีบแหตอนนั้นมันแหดี ดีแล้วมันได้แล้วนี่
<laughs> ได้แล้วเราได้แล้ว <laughs> อ่า
กินผู้เดียวบ่หมด
ผู้เดียวบ่หมดนี่สองคนก็บ่หมด
ย่างเผาไผ่หงขี้โอ้ยแซ่บ
นั่นมันขึ้นอยู่นั่น
เออนั่นแหละโอ้โหเป็นหมู่เลยน่ะซวกกันไปเลย ซวกบ่ทัน <laughs>
ไปเห็นได้มั้ง
เออไวเลย
โอ้ย
วับ
ว้าย คนไทย YouTube อย่างดีคือเอาไปเฮ็ดแหบ่ม่วนแต่เนาะหวาน มันยาวน้ำปลาบ่ฮะ
บุญ
อยู่
อยู่แถวซื้อ
ซอยนั้นละพ่อเข้าไปกันเลยลึกๆในป่าพุ่น
เดี๋ยววัง อยู่ซื้อขนมบัก หยังก็เก่าหยัง เออทางในบุละ
เออ
ทางในป่าบุละทางนี้ค่ะ
ก็ได้ยินแล้ว
อันเรือมันมันมันซุบอยู่ในป่าจากเลยไหม
เออ คือว่าว่าเป็นคนมาแล้วเอามาซุกไว้น่ะนะข่อยว่านั่นคนมาเอามา
มันไม่ใช่มั้งอันนั้นสึกเป็นเรือลำหนึ่งอันนี้ เนี่ยลอยลอยตัวเนี้ยลอยที่น้ำข้างหน้าเจ้าน่ะลอยเรือน่ะที่เขาดึงลงน่ะ
เออนั่นล่ะ
เออกะสีเขียวๆลำสีเขียวๆบ่
อืม กระลำเขียวแต่มันลอยวีมันต้องลอยคนดึงลงนะ
คนดึงหยังแล้วอยู่พุ่นมันก็ข้างอยู่ป่าเนาะ
ค้างอยู่ป้าสงสัยสิเป็นเรือลำหนึ่งของเขาไอ้ลังมันพัดไปตอนนั้นมันแตกแล้ว แต่เรือลำนี้ของปู่ผูกไว้เนี่ย อันนี้มันคนดึงลงแท้ๆมันลอยเรือเลยน่ะนะเจ้าน่ะ
เออนี่ห้อยลาก
เออลอยห้อยลากลงน่ะเห็นไหมน่ะ ขโมยไปเมื่อเช้านี้เอง
โอ้ยก็สั่นว่า นี่แล้ว
มันโบแม่นสงสัยสิโบแม่นโบแม่นแล้วล่ะเรือลำนั้นน่ะ
ลำสีละแหล่คือกันเด้
เออคือกัน แต่นี่มันลอยลากไปเมื่อเช้านี้เอง
สั่นบ่แม่นมื้อเช้านี้น้ำลงบ่
น้ำลงแล้ว
กำลังซาวทุกคน แต่ได้อยู่บ้านละ นั่นแหละปึ๊บพับปึ๊บพับพับขึ้นมาเลยนะนาน ว้ายหมานนี่ว่ะเฮ้ย เนี่ย <laughs> ทีละสองโลสามโลนะคะทุกคนนาน โจมขึ้นมาแล้ว เจ้าบอกเอากระป๋องผูกเอวไปด้วย กระป๋องอันเหลืองๆอันป๋องเขียวน่ะ ผูกใส่เอวแล้วเจ้าก็ลากขึ้นมาแล้วก็ปลดฉะนั้นเลย <laughs>
ว่าจังหวัดมันมาใกล้ๆ
เออมันมามันสิว่าเป็น
โอ้ย
หมู่เด้
รอจังหวะยากดอก
ถ้าอันเวลาหมู่อันหมู่หนึ่งน่ะเอาหมู่เดียวก็เป็นสิบโลนะ
เออติ
ใช่มันเป็นยุ่มๆๆแต่มันหนักเร็วเร็วไว
คนเพิ่นว่ากันมันมาเป็นยุ่มหมู่เดียวก็เป็นสิบโล นี่ที่เขาเอิ้นข้างดำน่ะ
เออข้างดำแล้วก็ป่าหมอทรายนี่เขาเรียกป่าหมอทราย
หมอเทศข้างดำ
อืม
แล้ว ดำข้างแดงนี่มันละว่าแต่มัน น้อยเห็นตัวน้อยมันเห็นจะไปเฮ็ดจังไดนี่ว่าทอดกรอบ
<laughs>
หมกแล้ว ตัวน้อย
มกอันนั้นก็มกกระแซบเด้อ
อันนี้แดงแล้วก็บอกต้มป่นเลยล่ะกันไม่ใช่แดง
<laughs>
ทอดกรอบก็กินได้คู่
เออทอดกรอบ
ฮะ
ช่วยวะ
อ้าวหาจ้อย
เอาลงน้ำลงน้ำตัวน้อย
ที่ใกล้น้ำมัน
อืม
ปลาซิวม
แหทีเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็สิลาลาลูกหลาน FC ทุกคนจ้า ขอให้อยู่ดีมีสุขตลอดปีตลอดไปเด้อลูกๆหลานๆเมืองไทยเมืองลาวทุกเมืองเมืองฝรั่งอังกฤษนะคะ พาชมวิวหาปูหาปลาเดี๋ยวสิลุยหาปลาต่อเนาะ Hello my friend, thank you everyone, thank you, thank you so much.